ไผว่าเมืองอีสานเศร้าสิจูงแขนมาเบิ่ง เสียงแคนดังจ้นจ้นมันสิเศร้าได้จั่งใด กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2565 กับบรรยากาศอากาศร้อน ติดต่อกันมามื้อสองมื้อแล้ว หลังจากที่มีฝนตกมาตลอดทั้งอาทิตย์ สร้างความชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นแก่ผืนท้องไร่ท้องนา เพราะว่าแนมไปทางใดก็มีแต่พืชพันธุ์ธัญญาหาร สร้างความดีอกดีใจแก่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องหมอลำอีสานนิวเจน หมอลำน้องใหม่ แต่ว่าคนบ่ใหม่มีประสบการณ์ในการทำวงเป็นอย่างเฮียหน่อยที่มีประสบการณ์จากการไปทำวงเสียงอีสานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจนตอนนี้ก็ถือว่าเสียงอีสานเป็นหมอลำที่ติดกระแสมีคิวงานยาวเหยียดจนมาถึงทุกมื้อนี้ หลังจากออกมาตั้งวงเองอีสานนิวเจนกำลังพัฒนาที่อยู่ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นพื้นที่กว่า 30 ไร่ ฤดูกาลนี้ก็รับสมัครบุคลากรบ่ว่าหางเครื่องหรือศิลปิน ศิลปินก็ได้มาส่วนหนึ่งแล้วที่เป็นคนระดับปรมาจารย์หมอลำเป็นต้นว่าเนตรนภาพญาแลและศิลปินนุกเกอร์กฤษกรและศิลปินหลายๆคนที่อยู่กับอีสานนิวเจนในฤดูกาลนี้ จากการเปิดเผยของเฮียหน่อย การันตีฤดูกาลหน้าที่สิเปิดฤดูกาลประมาณปลายเดือนกันยาอยู่ที่ 120 คิวงาน ถ้าคิวงานบ่ถึง 120 บ่ว่าแดนเซอร์หรือศิลปินเฮียหน่อยยินดีจ่ายค่าตัวตามที่ตกลงกันไว้ 120 คิวงาน ถึงคิวงานบ่ถึงก็ตาม โดยการมาอยู่กับอีสานนิวเจนก็มีระบบซัพพอร์ตบ่ว่าเรื่องอาหารการกินที่พักที่อาศัย เอิ้นว่ามีอนาคตแน่นอนสำหรับศิลปินที่อยากเข้ามาร่วมทีมกับอีสานนิวเจน จึงเฮ็ดศิลปินหลั่งไหลเข้ามาร่วมทีมงานอีสานนิวเจนกันบ่ขาดสาย บางคนก็ตั้งฉายาว่าหมอลำจอมดูด เพราะว่าเป็นหมอลำคณะใหม่ที่ยังบ่มีศิลปินเลย การรวบรวมศิลปินหมอลำมาจากหลายๆคณะ จึงเฮ็ดให้ได้ฉายานี้ มาฟังรายละเอียดบางช่วงบางตอนของเฮียหน่อยเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
นี่ครับโดมซ้อมถูกต้องแล้วเดี๋ยว พอสุกก็งานเยอะเหลือเกินฮะ ตอนนี้ไม่มีเวลามาตั้งเวทีให้ผมสักที บ่นออก
ฤดูกาลแรกถ้าต่ำกว่า 120 up หมายถึงว่าแดนเซอร์หรือศิลปินที่จะมาอยู่เนาะถ้าต่ำกว่า 120 แรก ผมกับเฮียโน้ตเนี่ย จ่ายส่วนต่างให้เลย การันตีที่ 120 งานนะครับถ้าไม่ได้คุณได้ค่าตัวตาม 120 งานในฤดูกาลนี้ ผมมั่นใจนะครับถ้าไม่ได้นะเอาใหม่พูดใหม่ แดนเซอร์ครับตอนนี้ถ้าจะมาสมัครรีบมานะครับเพราะว่าเขาอยากได้ถึง100 คนเราไม่ถึง เพราะฉะนั้นรีบมาสมัครแล้วคุณมีสิทธิ์หนึ่งคุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นศิลปินด้วยเพราะเราจะเลือกคุณจากที่คุณเป็นแดนเซอร์นี่แหละมาเป็นศิลปินด้วยนะครับอันนี้นะครับมีแน่นอน1 2คุณได้ประกันอุบัติเหตุระหว่างเดินทางและขึ้นเวทีอยู่1ฤดูกาลนะครับ3คุณมีครบหมดนะที่นอนหมอนมุ้งทุกอย่างมีครบหมดแชมพูยาสระผมอาหารทุกวันในขณะที่อยู่และการันตีสุดท้ายเลยที่ทุกคนต้องการแน่นอนเลยคือถ้าฤดูกาลนี้เฮียพาออกงานไม่ถึง120งานขาดกี่งานเฮียโป้ให้ ตามราคาค่าตัวโดยที่ไม่ต้องไปแสดงด้วยซ้ำนะครับ เคลียร์เนาะตรงนี้ถ้าวงเฮีย มีไม่ถึง120งานสมมติ ไปได้100งานอีก20งานเฮียกับเฮียโน้ตโป้ให้เลยนะครับโป้ให้เลยทั้งศิลปินแล้วก็แดนเซอร์เพราะฉะนั้นการันตีงาน120งาน 100% นะครับ